หาว หาวบ่ มือนี่หาวแท้มือนี่
มันคุยได้คู่มือนี่
คือหาวแท้มันยังคือยืนขึ้นเป็นตะขี้แตกแท้
มันบอกขี้
อืม
มันกินนมกูมันขี้
อืมอืมเอาเอาเอานั่งนั่งนั่งสลับยืนมันเมื่อย
กันกินนมมันสิเร่งขี้ลูก
มันเมื่อยใช่ไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหม เมื่อยปะเมื่อยเปล่าเมื่อยเปล่าอึ๊บตึมอึ๊บตึมอึ๊บตึม เออมันกันเจียว จะเป็นเสือนขึ้นนะมือนี้เนาะ เออ
อ้า
เขาจะว่าเท่าบางน้องท่าบ่ ผู้สากเห็นผู้เฒ่าผู้ชาย ที่ สากเห็นผู้ชายคือกันบ่ ที่ ที่ เออเออสากเห็นสากเห็นเมื่อเนื้อขายืนตรงๆนั่นเนี่ยมันเตะมันยกไปหยังยกไปหยังกัน เออเอ้ยไร เออเออเออมันติโดดขี้ข้อปูตัวนี้ มันติโดดเออมันติโดดตัวนี้ที่ เออมันติโดดแล้ว ก็หาวจากมือนี้ไหม เออคือหาวจะวันหนังมือนี่คือหาวเนี่ย วันหนังนอมือนี่เนาะ คุณเดี๋ยวบังตากล้องนะคุณ เดี๋ยวดูตากล้องให้หน่อยงี้ตากล้องให้หน่อย เอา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  เอาที่นั่งไปเมื่อยไป เมื่อยยังเอาเมื่อยอึบตึมนั่ง นั่งเหยียดขาหายเหนื่อยหน่อย เอ้ยหาวจะมือนี่เลี้ยงถือกติ อืมกินยังมือนี่คือหาวใช่ไหม กินอะไรจับ คนเจ้าคนอยากได้เสียงตด <laughs> ว้ายตดว่าอายเถอะ ว้าว ว้าวว้าว เออเออเอาเอาเอา เอาเออเออ เออวันนี้วันอะไรครับวันอะไรวันอะไรวันอะไรถึง ถึงถึง โอ้แล้วเนาะโอ้แล้วเนาะโอ้แล้วเนาะคือดื้อแท้เนาะคือดื้อแท้เนาะเก่งแท้เนาะคือห่าวแท้เนาะ ห่าวห่าวห่าวเอ้าห่าวห่าวห่าว เอาวืดตึมเอายืน อืม <laughs> เอานั่งเอานั่ง
เลยจะได้อ้าว
ไอ้สู้สู้ขนาดเสือนขึ้นขนาดมึง เอาเอาซะหรอซะหรอซะหรอเอาเอาจึงคัก จึงคัก จึงคักเอาโอ้
ยังก็บ่เจ็บ
มือ จือจือเอ้ยบักคือจือบักคือจือ เออเอา เอามวงมวง มวงมวงมวง
ผู้ชายบ่มาส่งหรือขึ้นเคิงมาบ่
อืมอืม เออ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  มันเป็นกิจกรรมของคนมีเงิน
อืม
คนรุ่นใหม่
อืม
รักสุขภาพแล้วก็มักสังสรรค์
เออ
เขาก็ปรับตัวให้มันเขาเดือนนี้บอกยายนี่ไปบอกแม่เพิ่นนั่นมาอยู่พี่ซะ สลับกันไปอยู่กรุงเทพเที่ยละเดือนแล้วอยู่นี่เที่ยละเดือนสองเดือนก็บ่มปีดอกซ้ำตายนี่จากกันท่านว่า
เออ
แม่นบ่ท่าน
เออเป็นกัน
คือยายเจิงนี่แหละถามว่ามาเลี้ยงลูกให้เขานี่เขาสิรู้สึกจังไหน
อัน เขาเป็นกันได้เลี้ยงเหน คืออันในบ้านหาเราอยู่ชัยภูมิ
ว้า
แล้วสิเอามาเลี้ยงพี่จะเดินสองเดินแล้วก็เป็นหมุนกันหะน่าผู้ละสองเดินแบบนี้
อืมมันอันอันนี้มันบ่มีผู้หมุนนั่นเขาขายหน้าแล้วแล้วเขาเอาไปใส่แล้วเขาก็สิจบว้ายไผว่าไผว่าไผว่าบักลาไผว่าอะไผว่าไผว่าบักลาไผว่าไผว่าไผว่า
ปะเราอยู่ผู้เดียว เอออันลูกไผ่กับผู้ แล้วสิเอาแม่เรามาอยู่นำ
ไผว่าไผว่าไผว่า
สองเดิน
มาเบิ่งมาเบิ่งห้างต่อนี่มา
แล้วก็หมุนกันลูกนะ
ห้างต่อห้างต่อลังต่อนี่เห็นไหมอะไรลังต่อ เนี่ยลังต่อ ลังต่อลังต่อลังแตน กลัวไหม กลัวไหมนี่ลังต่อนี่กลัวไหม
เมเม
กลัวไหม
เมตะพุ่นอีแม่อันนั้น
เว้ยไม่กลัวเลยเอาเอาเอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นท้ายรถเนาะ เอาขึ้นเลยรถแดงแดงเนาะขึ้นรถแดงแดงเนาะ
ลูก ดูแลผู้ละอาทิตย์อะนะ ลูกเก่าคน
ขึ้นรถขึ้นรถแดงแดง
เนี่ยปะไดดำ